ไม่ลำโพงวางข้างบนดิเสียงมันจะได้มา โอเค นี่ให้ผัวมึงไง ไปดิ ฮะ มา ป้ายนกแก้วนะคะ แน่
โอ้ย
ตัวแรก อุ้ยแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนสวยมาก
แชมเปี้ยน ไซส์ฉันเลยอ่ะ ไซส์ดีอ่ะ
สวยมาก
ไซส์ดีอ่ะ
โอ้ยไนท์
ไน
ไนท์กระดุม
กี้กระดุมข้าง เดี๋ยวก่อนนะ
ใหญ่หน่อยนะ
ฉันรู้สึกว่ากล้องฉันมัว ขออนุญาตนะคะพี่พี่
โอ
อื้ม
ยไนกี้
เออดีขึ้น ไนกี้อีกแล้ว
สามตัวแรก
โอ้ย มีทุกไซส์นะคะ อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มัน
กางเกง
มันเคยเห็นน่ะ ใน ใน
ที่เป็นกีฬานั่นแหละ
ในเออกีฬา กีฬาที่
รักบี้เหรอ รักบี้ปะ
ต่างประเทศอะ
เล่นรักบี้ปะ
Under รีวิวส่งฟรีนะคะ ต้องถกขึ้นไปอีกมั้งกระดาษไม่พอ
ไนกี้ค่ะ โอ้โห
แชมเปี้ยน เออ แบรนด์เยอะเนาะ อุ้ยแชมเปี้ยน ผ้าล่มดูดิ สวยมากเลยอะ
ลูกค้าใคร F ได้ F เหอะ Adidas คุ้มมากดูแบรนด์ดิ นี่เปิดยังไม่ถึง
แบรนด์เป็นสิบ
นิดเดียว เปิดไปนิดเดียวเอง
จะบอกว่าฉันเจอไนกี้ด้วย ไนกี้ แล้วเป็นผ้าล่ม อุ้ยทุกคนสวยมาก
วินเทจ วินเทจ
เออ ไซส์กูเลยอะ ไซส์ฉันเลยค่ะ
คุ้มแน่นอนนะคะ ยังไงก็คุ้มราคานี้
โอ้โห แบรนด์ลัสเซลค่ะ ไซส์ L พี่มีทุกไซส์เลยนะ ชายหญิงใส่ได้เลยนะเนี่ย
รัดเซลไม่พอมี Under มาอีกอะ Under นะคะ
โอ้โห ดีอ่ะ ใครขายอยู่พี่ จัดเลยคุ้มแน่นอน เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เนี่ยแบรนด์อะไรเนี่ยพี่ เอ เอ็น ดี วัน เนี่ย เห็นบ่อยนะคะแบรนด์เนี้ย
พูม่าค่ะ โอ้โห ลูกค้านี่ยังหยิบไปแค่ไม่กี่ตัวเอง
แบรนด์สิบกว่า ไนกี้ผ้าล่มค่ะ
ได้
โอ้โห
ไม่ค่อยจะ
สุดยอดเลยอาดิดาสอีกแล้ว เฮ้ย อะไรขนาดนี้วะ เดี๋ยวก่อนพี่พูดแล้วหาเอาโมดูไปด้วยกันเลย โคตรแนวอ่ะ เด็กแนวอ่ะ
อันนี้คล้ายๆเดินป่าหรือคล้ายๆอะไรอ่ะ
เออ
เนี่ยเห็นปะ เป็นกระเป๋าผ้า
แพงมากเดินป่าไม่มีขายนะคะ พี่จอแดน อยากใส่จอแดน ไหนวะเนี่ย
อืม
จอแดน
จอแดนเหรอ อาดิดาสสิ อาดิดาสสิ
โอ้โห
อาดิดาสมาสิ
พูม่าต่อเลย สุดยอด ทุกคน
พูม่าเสร็จ อาดิดาสมาต่อจ้า อาดิดาสจ้า
เฮ้ย เฮ้ย อาดิดาสต่ออีก
อ้าว
อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อาดิดาสเหรอ ไนกี้ต่อสิ รออะไรเฮ้ย
โอ้โห
ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าฉันอยู่ไหนหมดเนี่ย แอล แอล Sport Made in ยู เอส เอ สายกีฬาหายไปไหนหมด
อาดิดาสจ้ะแม่ สามแถบไปจ้ะ
เออ นี่มันกีฬาอะไรวะเนี่ย ทุกคนใครนึกออกเนี่ย กีฬาอันเนี้ย
ลักบี้
เออ อะไรสักอย่าง
ที่มันวิ่งวิ่ง เก็บแล้วเนี่ย
เก็บ เก็บลูกบอลน่ะนะ
อืม โอ้โห อาดิดาสอีกแล้วจ้า โอ้โห
โคตรคุ้มจ้ายี่สิบกว่าตัวแล้วจ้าแบรนด์จ้า
ลูกค้าไปไหนกันหมด
ปกตินะ ไนกี้อีกแล้ว จะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อ๋อ นี่ไง มันเขียนว่าเบสบอล เป็นกีฬาเบสบอลใช่ไหม
ไนกี้เบสบอล เออ ใช่ใช่
เนี่ย ได้กี่ตัว ร้อยสี่ ร้อยห้านี่แหละ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวบวกลบ แต่คือตอนเนี้ยแบรนด์ลูกนี้แบบลั่นมาก ลูกที่แล้วยังไม่ลั่นขนาดนี้เลยนะ
ลูกที่แล้วยังไม่ได้แบรนด์เยอะแบบนี้เลย
แชมเปี้ยนค่ะ แบรนด์เยอะแบรนด์น้อยแล้วแต่กระสอบนะ ถ่ายรูปก่อน
ใครอยากได้เอาไป คุ้มมาก อาดิดาส
เฮ้ย อาดิดาสอีกแล้ว
โอ้โห นี่ไม่ได้โกหกนะเนี่ย
ไม่ได้โกหกหรอกพี่เห็นด้วยกันเห็นพร้อมกันนี่
โอ้โห วิลสัน วิลสัน
เฮ้ย วิลสันเหรออาดิดาสจ้า สุดยอดลูกนี้
อาดิดาสอีกแล้ว โอ้โห ลูกค้า เปิดมาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยนะ บอกเลย
จริงๆโคตรคุ้มเลยใครขายหัวเนี่ย มีไลท์แล้วก็แยกถ่ายรูปนะ
ไนกี้เบสบอลไนกี้เบสบอล อย่างสวย ขาวจั๊วเลยตัวนี้
มีไลท์แล้วก็แยกถ่ายรูป ทุกคน คุ้มคุ้มบอกเลยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะลูกนี้โอ้ทุกคน รีบอก
รีบอกเสร็จ อาดิดาส อาดิดาสกี่ตัวแล้วเนี่ย อาดิดาสสามแถบแบบเนี้ย
ไม่พอ
ขาจ้ำเนี่ย ขาจ้ำเดี๋ยว
ไม่พอทุกคน ใครรับได้ล่ะเพอะดูดิ ไนกี้ต่อ เฮ้ยสุดยอดเลยอะ เดินป่า
ไนกี้เหรอ โคลัมเบีย โคลัมเบียมาสิ
โคลัมเบียหล่อมุกแก๊ปไป โอ้โห โอ้โหไนกี้ อะไรวะเนี่ย
อาดิดาสค่ะพี่ อาดิดาส สี่พันห้าค่ะพี่ รับได้เลยนะ
รับได้เลย
คุ้มสุด
โอ้โห รีวิวส่งฟรี ยอดอ่ะแม่งใส่ผิดปะวะ
อืม ที่เหลือแบบ
เออ
อาดิดาส โอ้โห แม่เจ้า ดาร์ทค่ะ โอ้โห แชมเปี้ยน โอ้ยลูกค้า โคตรจะคุ้มเลย
Under อะไรวะเนี่ย ดูดิ
อันเดอร์อีก โอ้โห
เดี๋ยวแยกแบรนด์ถ่ายรูปเลยนะ โอ้โห Under อีกแล้ว ลูกค้าสายกีฬาฉันไปไหนหมดฉันอยากให้เขาได้ เฮ้ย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  ดู อะพี่ เฮ้ย Under โอ้สี่ตัวติด
Reebok ค่ะ
เนี่ยอุ้ยใช่แท้ทั้งหมดเลยเนี่ย
Under อีกแล้ว โอ้โห
โคตรลั่นเลยอ่ะ
อื
คน
ม
เนี่ยเหมือนกางเกงเดินป่าปะ
ใช่ใช่ อุ้ยเอาไปใส่ได้ไหม
เนาะเอฟปะล่ะมุก
ไนกี้เบสบอลนะคะไนกี้
คนกันเองส่งฟรี
ดูดิ ช่วงนี้
มีแต่คนขายของเลยพวกช่วงนี้
แต่คนทักมาขายของทุกวันแล้วปวดกระบาลมากเลย
โหทุกคน ไอที่ไม่ใช่แบรนด์มันก็ค่อนข้างสะอาดนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบพี่ แต่ผ้าดีอะ
Under อีกแล้วจ้า
โอ้โหเยอะเยอะเยอะไนกี้โอ้ สวยว่ะอ้วน
ไนกี้สวยๆเลยตัวนี้วอร์มตัวนี้นะคะ ขาจำนิดนึง
ใครรับรีวิว สี่พันห้าร้อย ส่งฟรี
อาดิดาสจ้า
โอ้โห
โอ้โหอาดิดาสนี่ก็สามสิบตัวได้แล้วมั้งเนี่ย อาดิดาส
Nike Adidas Under พี่ไนกี้อีกแล้ว มันแข่งกันมาเปล่าวะนี่
แชมเปี้ยนค่ะ
สายกีฬาเราไปไหนหมดวะ
Under
ไนกี้ สุดยอด
พูม่านะคะ โอ้โห พูม่า พูม่ากี่ตัว
แน่นๆว่ะ รอบนี้ของจริง ไนกี้ผ้าล่มตัวนี้ คนไนกี้วินเทจ เนี่ยเคยเห็นสวยนะ
อืม
เมื่อกี้งานอะไรนะ
เบสบอล รักบี้อะไรพวกนี้นักกีฬาเบสบอล ไนกี้ค่ะพี่ โอ้โห สายกีฬา ไม่ควร ปล่อยผ่าน
สายกีฬาห้ามพลาด เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
รัสเซล
ใส่กล้องอีกปะ
ดาร์ตอีกแล้วโอ้โห
อาดิดาสอือหือ
แม่เจ้า
อาดิดาสอีกแล้ว กี่ดาสแล้ววะเนี่ย
แชมเปี้ยนค่ะ แชมเปี้ยนมาแล้วจ้า แชมเปี้ยน
โคลัมเบีย
ไนกี้ นับด้วยนะ
บอกแล้ว
พี่เอนับยัง สี่สิบห้าโลพี่อยู่ราวๆร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบไม่เกินนี้
แต่แบรนด์คือแน่นมากอะ
อาดิดาสมาอีกแล้ว โอ้โห นี่แค่ โอ้โห ตาย แบรนด์อย่างเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
กำไรแล้ว แบรนด์อย่างเดียวก็คืนค่ากระสอบแล้ว
เออ ตัวนี้กระดุมกระดุมงานกระดุมด้านข้างนะคะ
ฟิลล่าค่ะ ไนกี้ตัวนี้เป็นผ้าล่ม โอ้ย สวยสวย อาดิดาสพี่พูดแบรนด์จนเจ็บคอแล้วเนี่ย ไม่หมดเลยดูดิ
วิลสัน รู้แค่ว่าใครได้ไปคือแบบคุ้มแค่นั้นแหละ
คุณกำไรเท่าตัวนะคะ แชมเปี้ยนค่ะตัวนี้
เนี่ยค่ะ สวยๆเลย
ไม่ใช่แบรนด์แต่ก็สวยเนาะ อาดิดาสอีกแล้ว พูดอืมพี่มันมีทุกไซส์เลยนะ เล็กใหญ่เลยนะ อืมมีของน้องน้อยหนึ่งตัว
ไนกี้ค่ะ
พูม่าค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
อาดิดาสอีกแล้วอหย่างวะนี่เยอะจังวะ
เอวสูงอะมัน เหมือนเหมือนเหมือนทรงลุงอะ
อืม ไนกี้ โอ้โห พี่ big logo ที่เหลือหาร
ขายตัวละห้าร้อยนะเว้ย
เยี่ย
อยากได้ค่ากระเป๋าเพิ่ม
พร้อมบวก
ช่วงนี้มีเวลาขายไม่มีใครไปขายของตลาดให้ด้วย เต็มบ้านเลย
ตลาดก็ปิดไง
เต็มบ้านเลย
ไนกี้รับโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะพี่เอ้ย
ใครวะ
รับแล้วมาพี่เจนลุกขึ้นมาวางเลย
จอแดน โอ้
ยายแดงยายแดง
คุณยายแดงของเราอาดิดาส
คุณยายใช่ โคตรคุ้มอ่ะบอกคำเดียวเปิดลูกที่แล้วเปิดลูกแรกไม่ลั่นเท่านี้พี่
พี่ตัวนี้อ่ะ
หืมสวยอ่ะไซส์ใครวะ
ตัวนี้ไม่พูดเยอะ
หืม กี่ร้อยอ่ะพูดไปดิกี่ร้อยอ่ะ
ตัวนี้ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ
ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะคะว่าลูกนี้เปิดมาแล้วแบรนด์เยอะแค่ไหนยินดีกับคุณยายแดงของเรานะคะใครสนใจอยากได้ลูกใหม่แคปหน้าจอทักหาแอดมินเลย สี่พันห้าร้อย บาทจ้า